จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 14 แล้วค่ะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลของเยาวชนวัดสะดำและก็เยาวชนในตำบลโพกระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะจนกลายเป็นประเพณีในช่วงสงกรานต์ของชุมชน มีการแบ่งทีมการแข่งขันออกเป็นหลายหมวดหมู่ด้วยกันค่ะมีทั้งทีมเยาวชน ทีมผู้นำชุมชน แล้วก็มีทีมพ่อบ้านทีมแม่บ้านด้วยค่ะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชน ติดตามเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมืองกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพกระสังค่ะ
ในระยะเวลา1 ปี เยาวชนในสังกัดวัดสะดำและตำบลโพกระสัง ต่างก็รอคอยวันที่จะได้แสดงฝีเท้า รวมถึงการได้พบปะแลกเปลี่ยนกันแค่ไม่กี่ครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือวันนี้ วันที่มีการแข่งขันกีฬา 7 คนวัดสะดำครับ ที่จัดขึ้นโดยเยาวชน และเพื่อเยาวชนโดยแท้จริง
ที่จัดคือวัตถุประสงค์ไอ้คือ ช่วยลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ ในสังคม
ชอบไหมเนาะ
ภายในก็ดีสังกัดวัดเนี่ยนะงบประมาณที่จัดเนี่ยก็ เกิดจากการระดมทุนจากชาวบ้าน ภายในสังกัดวัดแล้วก็ พี่น้องที่มีใจรักฟุตบอลแล้วก็นอกเนี่ยนะไอ้ประกันงบประมาณ
ตั้งโล
ตั้งโดไปกมอนี่ก็ตั้งกู มาในมากีจะจัด
และในการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อเยาวชนเท่านั้น ยังมีการจัดการแข่งขันให้กับรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี ไม่เกิน 13 ปี และไม่เกิน 16 ปี รวมถึงการจัดให้กับรุ่นแม่บ้าน และรุ่นพ่อบ้านที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปด้วยทำให้มีกองเชียร์ที่ตามลุ้นตามเชียร์กันทุกการแข่งขันเลยทีเดียว
ที่อันเยาวชนไอ้แตกแยกจีมีของไหนจริงตัวตัวจริงตัวเสียใครเกิดการกีฬาเกิดขึ้นนี่ไอ้จึงจะรวมกลุ่ม เกิดเพื่อก่อนเจ้าเนาเจ้าแกนกีฬาเนาก็ยะเจ้าเชื่อ เจ้าเชื่อชื่อมาไอ้เจ้าเชื่อเนา ก็น้ำจิตน้ำใจเนาจะบริจาคโรค อันนักกีฬา
นักเตะรุ่นเล็กอย่างฟลุก ของทีมสะดำน้อย หลังจากปิดเทอมก็ไม่ยอมหนีไปไหน เพราะที่แห่งนี้คือสนามที่พวกเขารอคอยมาแรมปีทีเดียว ชนะทีมนาจะหน่อยนี้
เฟอกายเฟอตี
5 5 1
51
หานึง แกละหน้าเลยพอดีนี่แกละอันมูลเตะ
กละจิ้มแล้ว
แกเราก็ละบอลละบอยนะ ไม่น่าเขาชิงอย่างนี้นี่
แกจื้อรุ่นนี้
ก็มาตอนจียานจัดตัวนี้นี่ ยาน
มันจัดกูมองยานาจัดเกิน
ยานจัดตื่นแล้วที่ยานจัดตื่น
จะจับ
ผู้จัดการทีมเองต่างก็ต้องการเห็นความสมัครสมานสามัคคีของนักเตะในทีมของตัวเอง ที่ไม่แค่ต้องการชัยชนะเท่านั้น แต่รวมถึงการเป็นมิตรระหว่างกันของแต่ละทีมด้วย ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของการจัดงานเลยทีเดียว
ก็ เหมือนรับคำชื่นชมรอบกลอย่างเฮ้ยไอ้ รับการชื่นชมจากหนูอาแม่ของมันเอานะไปนี่คือไอ้ ที่ให้เพื่อเจ้าแก้นี่คือไปเพื่อบุญเพื่อ เจ้าโคจมนะคือเพื่อจะว่าบุญหนึ่งว่าเกลกีฬาหนึ่งตัวคะแนนนะเกิดไอ้บุญกลักเยืองจริงๆก็แน่พวกแน่นะไอ้เกิดประโยชน์มากเลย แล้วให้ฮอมูเตอร์ไอ้นะแค่ให้มูเตอร์ไอเตอร์ก่อนพวกแน่ก่อนแน่พวกแน่นี่ ไอ้อ้อวะตีมาให้เสียรอบๆอ่านหนังเสียจีนกิ้งนะตีไป จากที่ให้คลุกคลีโยนให้ขึ้นไปก่อนแน่พวกแน่ แล้วว่าโอเคนะคือไปอ้อนะ
การแข่งขันที่ไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่มีการแฝงไว้ในการรวมกลุ่มกันของเพื่อนๆจากหลายๆหมู่บ้าน และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น นี่คือการจัดการแข่งขันที่เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนเป็นหลักด้วย กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพธิ์กระสัง รายงาน
นอกจากความสนุกสนานแล้วนะคะ การที่เยาวชนและก็ผู้ปกครองมารวมตัวกันที่สนามกีฬายังช่วยทำให้สามารถสอดส่องดูแลกันได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นค่ะ การจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลในช่วงเทศกาลสงกรานต์จริงๆแล้วจึงเป็นกุศโลบายเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ